สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ ที เค จะมาสาธิตวิธีการ ทำสร้าง Lipstick สีของตัวเองอะนะคะ ไอเดียนี้มันได้มาจาก ที เค ก็ดูแหละตาม YouTube ว่าเออเขาเขาดีโปกันยังไงเนาะ ทีนี้ เนื่องจากว่า ที เค เนี่ยมี Lipstick อยู่หลายแท่งเลยนะที่ ที่ซื้อมาแล้วสีมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่อย่างเช่นนูดที่มันนูดเกินไปหรือว่าสีชมพูที่มันชมพูเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเวลาจะทา Lipstick แต่ละทีเนี่ยจะต้องผสมสองสีซึ่ง เสียเวลาป่ะตอนเช้าก็นิดนึงใช่ป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยแล้วถ้าเรามาผสมกันเลยณตอนนี้ถึงเวลาวันที่เราจะใช้แล้วเราจะได้ไม่ต้องมานั่งผสมอะไรให้มันวุ่นวายอ่ะ จะทำยังไงก็เลย เดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะก็คือหนึ่งเป็นที่ใส่แบบนี้อันนี้ ที เค ได้มาจาก คือร้านขายยาทั่วไปก็มีนะแต่ว่าอันนี้ ที เค ซื้อมาจาก eBay ก็ เป็นสิบช่องแบบนี้ มันมีบางอันที่เขาจะสามารถแยกออกจากกันได้ด้วยนะแต่อันนี้ซื้อ ที เค ซื้อแบบที่เป็นสิบอันเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะพกไปไหนเอาไว้ใช้ที่บ้านนะนะคะก็เป็นสิบช่องแบบนี้มันค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดนึงละแต่ว่าก็โอเคก็ซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็เป็นมีดเลือกมีดที่มันไม่ค่อยที่มันไม่คมมากนะ อ่ะก็มีดอันนึงแล้วก็มีเทียนเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาเอ่อทำการ melt Lipstick กันนะคะ ที เคใช้อันที่เป็นแบบมันมีอยู่ในคอนเทนเนอร์ของมันอยู่แล้วมันจะได้ไม่หลดไม่หยดไหลย้อยเนาะใครที่ใช้แบบ ที่มันเป็นเทียนโดดๆของมันขึ้นมาก็หาอะไรรองด้วยนะคะมันจะได้ไม่หก หยดไปบนเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็มีไฟแช็ก มีช้อน นะคะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน โอเค แล้วก็มีกระดาษไว้เช็ดช้อนเช็ดมีดนะคะเพื่อไม่ให้สี Lipstick มันผสมกัน โอเคถัดมาก็ Lipstick ที่ ที เค อยากจะทำการ melt มันทั้งหมด คือจะไม่ได้ทำหมดด้ามนะแต่ว่านี่ก็คือสีที่เลือกมาดูอย่าง Mac แท่งนี้ดีเสียดายอะซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้สีชมพูมันขนาดนี้แล้วมันอยู่กับผิว ที เค แล้วมันไม่ค่อยสวยไงมันชมพูเกินเงี้ยเราเวลาเราใช้เราต้องไปผสมแบบ กับสีนูดอย่างเงี้ย ซึ่งก็เสียเวลาก็เดี๋ยววันนี้มาลองกันดูเลยดีกว่า ว่า จะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสี Lipstick ที่ ที เค เลือกที่จะทำในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นสีชมพูอันนี้ของ Mac นะคะชื่อสีว่า All Style Up นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีนูด อันนี้เพิ่งได้มาเลย เพิ่งออกใหม่ด้วย เป็นของ Maybelline ชื่อสีว่า Buffing ออ Brushing Beige นะคะ เป็นสองสีนี้ ซึ่งสีสีนูดอันนี้ที่เคทาออกมา ดูไม่สบาย ดูป่วยแบบดูเข้าโรงพยาบาลสุดๆนะนะ ส่วนสีชมพูนี้นี่ก็แบบว่าแป้นแหลนเหลือเกินนะ ทีนี้เนี่ย Lipstick มันมีรอย ทาค้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ทิชชู่เช็ดเขานิดนึงดีกว่าเนาะ เวลามันไปอยู่ใน pot ใหม่มันจะได้แบบว่า เออ ดูแบบว่า มันจะได้ไม่มีสิ่งสกปรกติดเข้าไปนะคะ ทีเคก็เช็ดออกด้วยทิชชู่แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจก็เช็ดไปละกัน มันจะได้แน่ใจว่ามันสะอาด นะคะ ก็เช็ดออก เสร็จแล้วก็ตัด เนื่องจาก ปลายไอเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ยูจะตัดแบบว่าตัดตรงโคนมัน แล้วก็ ตัดออกช่วงนี้ แล้ว แล้วเอามาต่อกันก็ได้ แต่ว่าเราไม่อยากวุ่นวายขนาดนั้นนะคะ เราก็จะตัดโดยการใช้นิ้วเนี่ยรองไว้ข้างล่าง แล้วก็ตัดเลย ตัดนี่ทีเคตัดหัวมันไปเลยนะ แล้วก็เอามาใส่ที่ช้อน แบบนี้นะคะ ช้อนทีเคก็เลือกที่มันแบบ pointy นิดนึงที่มัน เวลามันเทลงไปในไอ้นี้แล้วอ่ะ มันจะได้ไม่หกไม่หยดเนาะ ส่วนสีที่สองก็ตัดเลยนะคะ ทีเคก็ตัดหัวมันเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาวางจ่อเทียนไว้แบบนี้ รอให้เขาละลาย แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วล่ะ ใช้เวลาไม่นานมาก ก็เหลวหมดแล้วนะ เราก็เทใส่ไปในนี้เลย ไอ้ที่เหลืออยู่อ่ะจะใช้ cotton bud มาเป็นตัว เกลี่ยออกจากช้อนก็ได้นะ แต่เราเอาแค่นี้แล้วล่ะ ขี้เกียจละ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูสีที่สองกันค่ะ โอเค ต่อมาเป็นการผสมสีที่สองนะคะ อันนี้เป็น Lipstick ยี่ห้อ Flower นะคะ ทีเคจะผสม อันนี้เป็นสีแบบว่าชมพู สี Coral นะคะ Pink Coral สีชมพูอันนี้ชื่อว่า So Gladiola นะคะ สีนูดอันนี้ชื่อว่า Set Me Free Set Me Free C อะไร something นะคะ ก็ ทั้งสองสีเนี่ย อันนึงนูดเกินไป อันนึงชมพูเกินไปนะคะ ทีเคก็จะทำวิธีเดิม ด้วยการตัดเลยนะคะ เนื้อเขาแข็งกว่าเอ่อ Lipstick ของ Mac กับ Maybelline อันเมื่อกี้พอสมควรนะ อันนี้ ที เค เลือกสีชมพูเยอะนิดนึง เพราะว่าชอบนะคะ สีออก coral ก็ตัดออกมาแล้วได้แบบนี้นะคะก็เมลต่อ คิดว่าน่าจะละลาย หมดแล้วนะ เดี๋ยวเทเลยนะคะ เดี๋ยว ที เค จะเทลงไปในช่องที่สองโอเค เสร็จไปสำหรับสีที่สอง เห็นไหมมันก็ได้แบบว่า different tone นะคะ เดี๋ยว ที เค จะทำให้เสร็จเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีที่ ที เค ได้ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ
เสร็จแล้วได้ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นไงสนุกกันไหมเอ่ย ก็ลองทำตามดูกันแล้วกัน อุปกรณ์ก็มีอะไรไม่มาก แล้วก็ได้สีใหม่ทั้งหมด สิบ สีด้วยกัน เป็นไงมันก็เป็นแบบว่าชมพูนูดที่เราชอบนะ ก็ตัวเองก็ไปลองดูแล้วกันนะคะว่าจะชอบสีแบบไหนกันบ้าง ของเราได้มาเป็นแบบนี้ สนุกไหมล่ะตัวเธอ ไว้เจอกันโอกาสหน้าก็แล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วเจ็บปากมากเลย